Kick.
สถานีวัดมังกร วัดมังกร โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ วัดมังกร Station. Please mind the gap between train and platform.
ผู้โดยสารเดินตรงไปสวนภูมิขึ้นบันไดเลื่อนเลยนะครับ ประตู3วัดมังกรประตู1เยาวราชเลยครับสวนภูมิมีบันไดเลื่อนทางออกเยอะ
ปีเกิดอ่ะมันมีชงอ่ะถ้าชงปีเกิดด้วยอ่ะ ชงอายุอ่ะ จะไม่ค่อยดี แต่วันนั้นจะไปปัดตัว
Kick.
ครับ วันนี้นะครับเป็นวันสิริวันดีนะครับเราจะไม่มีการ นะครับ นะครับ วันนี้เราขอพรที่ศักดิ์สิทธิ์ให้กับทั้งหมดนะครับจะต้องมาไหว้ ขอพร ขอพรเรื่องของตัวเองให้กับตัวเองและครอบครัว อย่างที่จะมาไหว้ท่านนะครับ สักเปาโจ้วันนี้ นะครับบารมีของพระประธานสักเปาโจ้ ในเรื่องการค้าขายการทำธุรกิจต่างๆก็บอกท่านจะทำธุรกิจค้าขายอะไร ปีนี้ให้มีแต่ความมั่งคั่งสมบูรณ์พูนทรัพย์ อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องสุขภาพร่างกายที่ขาดไม่ได้เลยครับนะของตัวเราและครอบครัวมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับนะฮะ หากใครมาไหว้พระขอพรวันนี้เราจะงดการไหว้ธูปเทียนนะเราห้ามไหว้ธูปเทียนเราให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานนะครับหน้าองค์พระประธานสักเปาโจ้นะ อย่างที่ผมบอกไปองค์พระประธานสักเปาโจ้นะในการอธิษฐานก็บอกชื่อนามสกุลเรา วันนี้เรามาขอพรขององค์ท่าน บารมีของท่านนะครับสูงในเรื่องการทำมาค้าขายการทำธุรกิจต่างๆนะครับเราขอพรต่างๆเนี่ยให้มีความสมหวังนะก็กราบขอพรบารมีท่านอีกเรื่องหนึ่งครับสำคัญที่สุดคือเรื่องสุขภาพร่างกายครับ พระไพศาลผู้รวยคือพระเจ้าองค์ด้านขวามือเนี่ย นะท่านมีบารมีเรื่องสุขภาพร่างกายมาก นะครับอายุยืนยาวหมื่นปีนี่แหละครับต้นฉบับอยู่ที่วัดมังกรกระว่าแล้วเราจะไม่ขอพรเรื่องสุขภาพร่างกายได้อย่างไร ขอพรให้ตัวเราเองคุณพ่อคุณแม่แล้วเอาบุญไปฝากท่านที่บ้านแค่นี้นะ บุญกุศลท่านก็ เป็นทวีคูณนะครับนะจะท่วมท้นด้วยนะครับนะ แล้วเอาบุญไปฝากท่านที่บ้านด้วยนะ
เจอนี่เจอนี่จุ้มมาเลย
วันนี้ทุกอย่างจะไม่มีการฝากดึงสะเดาะเคราะห์หวานเดียวนะ ทางออกนะคุณพี่เดินตรงแล้วเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาสถานีออกได้เลยนะครับนะ แจ้งเตือนนะครับเรื่องกระเป๋าตังค์กระเป๋าสะพายโทรศัพท์มือถือของมีค่านะครับเรารบกวนท่านถือกระเป๋ารูดซิปเรียบร้อยดึงสะพายด้านหน้านะครับผมนะ แล้วก็ เคาน์เตอร์ถัดมานะครับที่ผมยืนอยู่ตรงหน้าผมตรงนี้เขาเรียกว่าพิธีขอขมากรรมกับเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าพิธีเหลียงวัวขอฉ่างก็ท่านเนี่ย พิธีเหลียงวัวขอฉ่างนะครับเป็นพิธีขอขมากรรมกับเจ้ากรรมนายเวร แล้วเจ้ากรรมนายเวรคือใครเจ้ากรรมนายเวรคือคนที่เขาคุ้มครองดูแลตัวเราติดตัวเราตลอดนั่นแหละครับ เดินตรงไปฝั่งตรงข้าม มีแค่วันที่ 14 แค่นั้นจ้ะ เราจะเปิดรับวันที่ 14 แล้วก็จะมีพิธีสวดมนต์ตั้งแต่วันที่ 14 ถึงวันที่ 18 นะ 14 มีนาคม ใช่จ้า นะครับเพราะว่าพิธีเหลียงวัวขอฉ่างหรือว่าพิธีขอขมากรรมนะครับ เป็นการอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรและสัมภเวสีทั้งหลาย แล้วก็เจ้ากรรมนายเวรและสัมภเวสีคือใครครับคนที่เขาตามเราทุกวันเนี่ย นะคนที่เขาอยู่ในตัวเราทุกวันนี่แหละ ทุกคนมีเจ้ากรรมนายเวรและสัมภเวสีประจำตัวหมดครับ นะบางทีท่านสังเกตไหมว่าถ้าเราบุญกุศลอุทิศกุศลให้เขาเราบุญกุศลให้เขาเนี่ย ทำงานแล้วมันก็ติดขัดนะทำอะไรก็ไม่ราบรื่นมีอุปสรรคตลอดเวลา อยู่ดีๆก็เจ็บเนื้อเจ็บตัวอยู่ไข้ อยู่ดีๆก็ทะเลาะเบาะแว้งกับคนที่เข้าคนก็บอก เพราะอะไร นะครับเพราะว่าเจ้ากรรมนายเวรทุกคนมีประจำตัวหมด วันนี้เรามีโอกาสนะครับ เราจะแบ่งบุญกุศลอุทิศให้กับเขาให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่มีประจำตัวเราทุกคนนะ เขาจะได้ปกป้องคุ้มครองตัวเราให้ดีเขาจะได้ดูแลตัวเราให้ดี
เดี๋ยวหนูเดินไปหนูว่า
เดี๋ยวมันเนี่ยได้
วันนี้งดบัตรตัวแก้ที่ตรง1วันครับขอบคุณครับ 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 วันนี้งดบัตรตัวแก้ที่ตรง1วันครับ
อันดับที่สามที่ก่อสร้างหน้าโบสถ์นะครับ สร้างโรงเรียนพระปริยัติธรรมนะเริ่มต้นจากเพียงแค่พื้นที่13 ไร่ ต่อไปจะได้มีวุฒิการศึกษาเช่นก็ขอให้ตัวศึกษาทุกอย่าง อันดับที่สี่ที่ก่อสร้างก็คือบูรณะสร้างโรงเจ ตอนนี้นะครับเราเพิ่งเริ่มงานได้แค่6 เดือนยังใช้ระยะเวลา4 ปี อยู่ในขั้นตอนของการวางแผนอยู่ในเรื่อยๆเพราะฉะนั้นใครอยากร่วมเป็นเจ้าภาพในการวางแผนโรงสี สร้างชีวิตมั่นคงการเงินมั่นคงนะครับนะทำทุกอย่างมั่นคง
วันนี้งดกักตัวแก้ปีชง1 วันครับ ขอบคุณครับ วันนี้งดกักตัวแก้ปีชง1 วันครับ ขอบคุณครับ วันนี้งดกักตัวแก้ปีชง1 วันครับ ขอบคุณครับ วันนี้งดกักตัวแก้ปีชง1 วันครับ ขอบคุณครับ
มา
ท่านทรงพระราชทานชื่อหนึ่งและสถานที่ชื่อหนึ่งก็คือวัดมังกรเยาวราช เพราะสถานที่นี้สามารถเรียกได้สองชื่อวัดเรื่องที่ก็ได้หรือวัดมังกรเยาวราชก็ได้ ใครๆก็จะรู้ว่าที่นี่เป็นมังกรก็เพราะว่าสมัยก่อนเขาเลิศในเรื่องการค้าขายทำธุรกิจต่างๆแม้กระทั่งในเรื่องสุขภาพร่างกายนะก็มากราบขอพรบารมีท่านได้องค์พระประธาน เอาโชคนะครับ เราก็